วันนี้ Ford Auto Gallery ปทุมธานี มีโอกาสได้ไปพบกับคุณเค เจ้าของรถยนต์ Ford ที่ใช้มานานกว่า ยี่สิบสาม ปี และเป็นเจ้าของบริษัทเฟอร์โรซีเมนต์ แน่นอนครับ ธุรกิจที่ผ่านมาได้นั้นต้องคู่ควรกับรถคู่ใจ Ford Ranger พาพี่เคไปประจนภัยอะไรมาบ้าง วันนี้พี่เคจะมาบอกความในใจที่มีต่อรถยนต์ Ford บรรยากาศจะอบอุ่นแค่ไหน และเรื่องราวจะน่าติดตามเพียงใด ไปรับชมกันครับ
เฉลิมชัย ตะมะพุฒ ชื่อเล่นชื่อเค เจ้าของ product รู้จักทั่วไปในวงการก่อสร้างคือถังคอนกรีตสำเร็จชนิดเฟอร์โรซีเมนต์ถ้าในวงการเขาจะรู้แล้วว่าพี่ทำสินค้าตัวนี้อยู่ ย้อนไปสักปี สี่ห้า เป็น เอ็กซ์ แอล ที อะครับ สี่ประตูขับเคลื่อนสองล้อ อันนี้คือ First Contact เลย ประทับใจตั้งแต่คันแรกแล้วครับ เอเวอเรสต์ตัวก่อนไมเชนนะครับ เป็นไทเทเนียมใช้บ่อยที่สุด ใช้มาหลายยี่ห้อแล้วครับ เอาง่ายๆแต่ว่าสุดท้ายก็มาจบที่ Ford อยู่ดี ถ้าเป็นเพื่อนก็คือเป็นเพื่อนที่สนิทที่สุดอะณ ปัจจุบันก็คือใช้ใช้ Ford อย่างเดียวเลย อย่าลืมว่าผมเป็น engineer เพราะนั้นวิธีการคิดก็คือตัวสินค้าที่เราเลือกเนี่ย อย่างเช่นรถ Ford เนี่ย เราก็จะเลือกเรื่องด้านความปลอดภัยก่อน อันดับสองก็คือเรื่องของการคุ้มค่าก็สมราคาเอาง่ายๆ อันที่สามก็คือเรื่องความสวยงาม ซึ่ง Ford ตอบโจทย์ได้หมดเลยทั้งสามข้อ ในวาระที่ครบรอบ Ford ประเทศไทย ยี่สิบเก้า ปี ขอให้ Ford อะสร้างสรรค์ผลงานดีๆ อย่างนี้ออกมาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็อยู่คู่กับประเทศไทยตลอดไป